สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand dot tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมและตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่บูธ Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยนะ และที่อยู่ด้านข้างผมครับ เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในงานนี้ Mitsubishi Outlander PHEV ในวันนี้ Mitsubishi เปิดตัวใน สอง รุ่นด้วยกันนะครับ คือรุ่น Top จี ที Premium และรุ่นธรรมดาคือ จี ที เรารู้เราทราบมาว่ามีอยู่ สอง รุ่นนี้นะ และนี่คือรุ่นท็อปที่สุดเขาคือ จี ที Premium ไฟหน้ามาเต็มรูปแบบนะครับ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ถ้าเป็นรุ่น จี ที จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ แต่ตัวนี้โชว์เป็นตัวท็อป จี ที Premium มีสัญลักษณ์ Outlander มา ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี อย่างเมื่อสักครู่ที่บอกนะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยให้มาเต็มนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านั่นหมายความว่าเขามีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้ และเป็น Adaptive Cruise Control ตัวเต็มด้วยคือจนถึงจุดหยุดนิ่ง และเป็น Stop and Go มาเต็ม แต่ตัว จี ที ไม่ใช่ ตัว จี ที เป็น Cruise Control ปกติ ในราคาค่าตัวเดี๋ยวเราจะไปบอกกันว่าราคาค่าตัวเท่าไหร่ทั้งในรุ่นของ จี ที Premium และ จี ที ธรรมดานะครับนี่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะครับ เตือนเมื่อเจอวัตถุด้านหน้าและหยุดออโต้ให้ด้วย เรามาด้านข้างกัน เราเคยรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบโดยคร่าวๆไปแล้วว่าเจ้า Outlander PHEV เนี้ยเป็นอย่างไร พละกำลังเป็นอย่างไรนะ ยังยืนยันอยู่ว่าชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับ วิ่งด้วยพลังงาน อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้า กิโล แต่ใช้งานจริงส่วนตัวนะ ผมว่า ห้าสิบห้า กิโลเนี่ยน่าจะยากหน่อยนะครับ ถ้าใช้งานจริงเจอรถติด เจอความร้อนแบบบ้านเรานะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึง ห้าสิบ กิโลเมตร ในการชาร์จหนึ่งครั้งนั่นคือจุดเด่นของเขา และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับในความเป็น PHEV ของ Outlander ที่คู่แข่งไม่เหมือนคือเขาสามารถที่จะชาร์จไฟได้ เขาสามารถที่จะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาชาร์จไฟกับรถคันนี้ได้ คุณชาร์จเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยอย่างที่ผมแสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่แล้วนะครับ ในครั้งที่แล้วนะ ปิ้งขนมปังได้ด้วย เสียบไฟด้านหลังนี้ นั่นคือจุดเด่นของเจ้า PHEV ของ Outlander ที่ยังไม่มีคู่แข่งทำได้ครับอ่ะเรามาไล่ดูนี่คือตัวเต็มเป็นทางการ นี่คือตัวทางการในรุ่นท็อปของเขานะครับ ด้านข้างนี้แน่นอนครับมาแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบ Keyless แน่นอน แต่เรายังไม่มีกุญแจนะ สัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ Plug-in Hybrid อี วี นะ สัญลักษณ์ของเขานะ ความเป็น Outlander PHEV ยางนะ ยาง เอส พี Sport นะครับ ตัวนี้นะ ยาง Dunlop นะครับ โอเค แต่ผมไม่ค่อยชอบลายล้อแม็กล้อนี้นะ ลายนี้ไม่ค่อยชอบส่วนตัว ดูว่ามันดูยัง basic ไปหน่อย แต่มันเป็น two-tone แล้วนะ เป็นเงาด้านและเป็นสีเงินนะครับ มาพร้อมสปอยเลอร์ด้านข้างนะครับ นี่มาให้ด้วย อ่ะ เงาเงาแบบนี้ ถ้าตัว จี ที Premium จะมาพร้อม rack หลังคานะ ถ้าเป็นตัวล่างตัว จี ที ธรรมดาไม่มี rack หลังคามาให้ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดต่างนะครับ ระหว่างของภายนอกนะ ของ จี ที Premium และ จี ที ธรรมดา กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้มีมาให้ทั้งในรุ่น จี ที Premium และ จี ที ธรรมดา ด้านข้างมานะครับท่านผู้ชมครับ ไล่มาด้านข้างด้านท้ายนะ อย่างที่เราเห็นนะ ที่ชาร์จจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่คือที่ชาร์จของของเจ้า Outlander PHEV จะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ และในวันนี้นะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะ ถ้าคุณซื้อ Outlander ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรเขามีช่วยนะครับ ในเรื่องของค่าติดตั้งสถานีชาร์จ สองหมื่น บาทให้กับลูกค้าที่ซื้อเจ้า PHEV คันนี้ด้วยนะครับ นี่คือเวอร์ชันนี้นะ ที่เขาให้มา ด้านท้ายสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เต็มรูปแบบนะ เอส เอ ดับเบิลยู ซี นี่คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ มอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว เปิดเป็นไฟฟ้าก็ไม่ได้ช้ามากมายนะครับ แต่ไม่มีตัวล็อกให้นะ เวลาปิดไม่มีตัวล็อกให้ และนี่คือด้านท้ายอย่างที่เราเคยรีวิวนะ ขนาดใหญ่โต ถ้าคุณชาร์จไฟนะครับ ถ้าคุณชาร์จไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณมีกำลังการใช้ไฟ หนึ่งพัน วัตต์นะ คุณสามารถชาร์จได้ถึง สิบ ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะ ว่ามาเต็มมาสวยแค่ไหนในวันนั้นน่ะครั้งที่แล้วเนี่ยยังไม่เต็มตัวนี้เต็มกว่าครับ และนี่คือด้านในนะครับ ห้องโดยสารนะของ Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ เบาะนั่งสามารถที่จะปรับพับ แต่ไม่ราบเห็นไหมตรงนี้ยังเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนนะ ของ Outlander PHEV ที่เบาะไม่สามารถที่จะปรับพับราบไปได้นะครับเบาะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับแบบนี้นะปรับแต่ดีตรงที่ว่าพนักเอนเห็นไหมพนักเอนเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับพนักเอนได้ตัวนี้ผมชอบนะครับเสียแค่ว่ามันปรับพับราบไม่ได้แค่นั้นเอง เนี่ยมันยังมี แม่เสียดายเสียดายหน่อยนะแต่ก็ว่ากันไปนะการใช้งานมันก็ต้องมีข้อจำกัดกันบ้างแต่มันปรับเอนได้เดี๋ยวเราไปดูซิว่าองศาการนั่งเป็นอย่างไร โหยนั่งสบายว่ะเดี๋ยวผมปรับตัวนี้ให้อีกหน่อย นี่คือภายในนะใหญ่โตมากครับนั่งสบายมากๆและ legroom ใหญ่มากเบาะเป็นเบาะหนังทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะครับเป็นลาย diamond cut นะให้มาค่อนข้างดีมีแอร์แถวหลังให้มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้มีช่องเสียบปลั๊กให้เลยไฟสองร้อยยี่สิบมันเลยนี่ไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะ สบายๆใช้งานเหลือเฟือมีช่องเก็บของให้นะครับดูการตกแต่งแล้วผมก็ว่า Mitsubishi เขามาเต็มจริงๆนะสุดยอดเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับว่ามีอะไรบ้างพร้อมทั้งเดี๋ยวจะบอกราคาให้ฟังครับ และนี่คือภายในของเจ้า Outlander นะที่เราอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เกียร์ที่โดดเด่นคือเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า แต่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ นี่มีโหมดการขับเคลื่อนแบบนี้ด้วยมีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ เป็นขับ สี่ นะให้มาเต็มนะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกครับว่า Outlander PHEV คันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่กันครับ และในวันนี้นะครับเขามีประกันอะไรมาอีกเขามีประกันแบตเตอรี่ สิบ ปี ถือว่าใช้ได้ประกันตัวรถ ห้า ปี นี่คือสไตล์ของ Mitsubishi อยู่แล้วว่ารถทั้งหมดนะครับมีการประกันให้ ห้า ปีอยู่แล้วนะครับในวันนี้ก็เพิ่มในตัวของแบตเตอรี่เป็น สิบ ปี และมีการช่วยในเรื่องของราคาค่าติดตั้งสถานีชาร์จอีก สองหมื่น บาท เขาช่วย สองหมื่น เพราะเขาต้องไปดูด้วยว่าบ้านของคุณสามารถที่จะชาร์จไฟปกติได้หรือเปล่า เพราะที่เขาแถมมาคือชุดชาร์จเท่านั้น เป็นสายชุดชาร์จแบบ standard เท่านั้นนะครับยังไงก็ต้องไปดูว่าชาร์จได้หรือไม่ได้ เพราะการชาร์จของเจ้าตัวนี้นะครับชาร์จ สี่ ชั่วโมงนะไฟถึงเต็มนะครับแล้วคุณวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ห้าสิบห้า กิโล ตรงนี้ก็ต้องไปรอดูครับว่าในราคาค่าตัวที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยในตลาด PHEV วันนี้เนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหน น่ากลัวแค่ไหน เพราะวันนี้ในส่วนของ เอ็ม จี ก็เพิ่งเปิดตัวในเจ้า เอ็ม จี อี ห้า Wagon นะครับตัวนั้นนะขายไปแล้วตั้งราคาไปแล้ว เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทในความเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขานะครับแต่ตัวนี้เป็น PHEV มีจุดเด่นคือสามารถชาร์จไฟกลับเข้าบ้านได้ด้วย แต่นั่นคือยังเป็นอนาคตที่โครงสร้างพื้นฐานบ้านเรายังไม่ได้รองรับ แต่ตอนนี้ มาแล้วล้านเจ็ดสี่เก้ากับหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาท Mitsubishi Outlander PHEV คันนี้ครับ